สวัสดีครับคุณณัฐพลครับคุณณัฐพลแก้วนวลเนี่ยเป็นชาวนาจากจังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมครับ
ครับผม
ปรับนิดนึง
ครับอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับผม
จากพิษณุโลกจริงๆเป็นชาวนาแต่ว่า วันนี้นอกจากว่าจะขึ้นมาพูดในเรื่องของความทุกข์ร้อนของชาวนาเนี่ยประชาสัมพันธ์นิดนึงคุณณัฐพลเอามะม่วงมาด้วยเป็นมะม่วงหัวไร่ปลายนาใช่ไหมครับทำไมถึงต้องเอามะม่วงมาล่ะครับ
ก็ หลังจากที่ข้าวไม่ได้ราคานะครับ
ฮะ
มะม่วงมันก็เหลือแค่โลละ8 บาท 10 บาท
ครับ
ซึ่งมันไม่คุ้มกับต้นทุนการผลิตที่พวกเราชาวสวนมะม่วงนะที่มีคนละ5 ไร่ 10 ไร่แล้วบางคนปลูกตามหัวไร่ไปนา
ฮะอ๋อมันปลูกแซมตามหัวไร่ปลายนาอยู่
เราไม่สามารถ ครับผม
นี้มาก็ติดมือเอามาด้วยเอามาจำหน่ายใช่ไหมครับ
ส่วนหนึ่งเอามาให้พี่น้องที่กระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะว่าผม
อ๋อ
จะนอนที่กระทรวงมหาดไทยประจำนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขายเพื่อเป็นรายได้ที่จะเติมน้ำมันรถแล้วก็พาพี่น้องที่อยู่ที่เนินมะปรางเนี่ยเวลามีลุงกำนันประกาศชุมนุมใหญ่อะไรเงี้ยก็จะจำเป็นต้องมีทุน
ครับ เพราะเราก็ต้องมีทุนทรัพย์ในการเคลื่อนไหว
ครับค่าน้ำมันค่าอะไร
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เอามาป่ะฮะยังมีอยู่ไหมเนี่ย
อันนี้ผมเอามันยังไม่สุกครับเลยไว้ที่กระทรวงมหาดไทย
อ๋อยังอยู่ที่นู่นแล้วจะ
ครับที่นี่
ถ้าจะอุดหนุนจะไปที่ไหนยังไงอะฮะ
ก็ผมก็จะมาที่นี่ทุกบ่ายสองก็จะมาถึงที่นี่บ่ายสองถึง 4 โมงเย็น
บ่ายสองจะมาที่สวนลุมอยู่ตรงไหน
ก็จะอยู่หน้าพระบรมรูปครับ
ถ้าเห็นมะม่วงกองอยู่นี่ไปอุดหนุนกันเลย
ครับผม
นะครับคุณณัฐพลอยู่เองด้วยใช่ไหมครับ
อยู่เองครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นแล้วยังงงๆทำไมชาวนาต้องมาขายมะม่วงเพราะว่าตอนนี้ข้าวเนี่ยรัฐบาลไม่สนใจถูกไหม
ครับ
กำลังเป็นคดีความกันอยู่แล้วก็ รัฐบาลเบี้ยวชาวนานะถือใบประทวนไว้ก็ไม่สามารถจะเอาไปเติมน้ำมันไปทำอะไรได้ต้องดูแลตัวเองด้วยการเอามะม่วงหัวไร่ปลายนามาจำหน่ายครับแล้วก็ช่วงนี้ครับฟังแล้วกันนะคุณณัฐพลจะพูดถึงพูดง่ายๆความในใจความทุกข์ในอกของการเป็นชาวนาที่ถูกรัฐบาลฉ้อโกงครับเชิญครับ
ครับ ครับ ครับผมขอบพระคุณครับ ครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวนาและมวลมหาประชาชน ที่รัก และเคารพของผมทุกท่านครับ รวมทั้งพี่น้องที่ ชาวนาที่อยู่ที่ แจ้งวัฒนะกับหลวงปู่พุทธอิสระ และชาวนาที่อยู่ที่กระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะ ชาวนาที่อยู่ที่บ้านของผมนะครับ อย่าไปดูมันละครตบจูบตบจูบ3579ถ้าอยากได้เงินจำนำข้าว เปลี่ยนมาดูบูสกายได้แล้วครับพี่น้องครับ ละครเหล่านั้น ไม่ได้สร้างปัญญาให้กับพี่น้อง พอพี่น้องไม่มีปัญญา ถูกเขาสร้างละครที่มัน ไร้เหตุผล พี่น้องจึงต้องถูกหลอกในโครงการรับจำนำข้าว แต่ถ้าตื่นขึ้นมาพี่น้องดูบูสกายเหมือนผม นะครับเย็นมาพี่น้องดูบูสกายกลางคืนมาถ้านอนไม่หลับดูบูสกายพี่น้องจะรู้จักว่าวันนี้เนี่ย 5-6 เดือนที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ได้เงินสักทีหนึ่ง นะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวว่าผม เกิดที่เนินมะปรางนะครับเป็นชาวนาที่โดนมะปรางโดยกำเนิดปัจจุบันอายุ39 ปี ไม่เคยเข้ารับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะครับ แต่ปีนี้ แฟนผมเขาเห็นว่า 15,000 มันเยอะไม่แยะมากมายก็เลย ตกลงกันว่ายกผลผลิตทั้งหมดให้แฟนไปขาย ทั้งๆที่ผมก็ไม่อยากขายนะครับ ก็ไม่เป็นไรมันผิดพลาดไปแล้ว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น หลังจากที่ 4-5 เดือนไม่ได้ตังค์มันก็เกิดปัญหาครอบครัวนะครับ ที่บ้านผมหลายหลายครอบครัวนะครับมีปัญหาครอบครัวผัวเมียทะเลาะกัน นะครับ ชีวิตไม่ได้มีความสุขเลยหลังจากที่ คุณดอกจาน เอ้ยไม่ใช่กำนันบอกว่าดอกงิ้วนะครับ ที่คุณดอกงิ้วเขา ได้ฉ้อโกงชาวนาแบบนี้ สิ่งที่อยากจะบอก ปู เรากับเธอเนี่ยอายุคงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ผม39ปูก็คงจะยังไม่ถึง50มั่ง นะครับ ทราบไปด้วยว่า หลังจากที่เขาไม่ได้เงินค่าข้าวของคุณมา 4-5 เดือนเนี่ย คุณได้ทำบาปมากมายมหาศาล ทรัพยากรที่ต้องอาศัย ในการดำรงชีวิตของชาวนาบ้านนอกวันนี้นะครับคุณปูจะนอนโรงแรมนอนคฤหาสน์สวยหรูขนาดไหนถ้านั่งดูอยู่ตรงนี้ฟังไว้ด้วยนะครับวันนี้คุณกำลังสร้างบาป กบเขียดต้องตายเพราะคุณมากมายมหาศาลอย่างไม่เคยเกิดมาก่อนเพราะทุกวันทุกคืนชาวนาต้องออกไปส่องกบส่องเขียด จับปูมาขายเพื่อเอาเงินให้ลูกไปโรงเรียน กลางคืนมาชาวนาไม่หลับไม่นอนต้องไปยิงนกต้องไปหาปลาในคลองซึ่งคลองก็แห้งแล้วแห้งอีก แห้งเสร็จปลาหมดจับเขียด ไปขายได้100 200พอได้ให้ลูกไปโรงเรียน 20-30 บาท สรรพสิ่งที่มันอยู่ในนาสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ในนา นกหนูไม่เคยล้มตายมากมายขนาดนี้ ในช่วงที่ชาวนาขายข้าวเราได้ตังค์ นะครับ แม้กระทั่งผึ้งอยู่บนต้นไม้ ไข่มดแดงอยู่บนต้นไม้ มันคงจะสูญพันธุ์เร็วๆนี่แหละคุณปู ถ้ารู้แล้วให้ทราบไว้ด้วยว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น เขา ถ้าเขาฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเขาคงเจ็บแค้นพวกคุณน่าดูนะครับ สำนึกได้แล้วปู การที่มวลมหาประชาชนและชาวนาหลายหมู่เราออกมาหลายจังหวัดออกมาวันนี้ เพื่อมาทวงเงินจำนำข้าว บาดเจ็บล้มตายไปก็อีกเยอะแยะมากมาย สำนึกได้แล้ว ผมไม่เชื่อว่ามนุษย์เกิดมาแล้วเป็นระดับนายกรัฐมนตรีอย่างคุณเนี่ยมองไม่เห็นความทุกข์ยากที่มันเกิดขึ้น ทะลัดแทะแถไปวัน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 โดยไม่สนใจทุกข์ยากของคนส่วนใหญ่ของประเทศที่เป็นชาวนา 14 ล้านคน ไม่พอ ทรัพยากรดินน้ำป่าที่อยู่ที่บ้านผม นับตั้งแต่วันนี้พี่ชายของคุณ ได้ลุสู่อำนาจการเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 44 คนที่จังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลกเป็นรอยต่อชายแดน3จังหวัดติดต่อกัน คุณก็ปล่อยให้ต่างประเทศ คือประเทศออสเตรเลีย มาขุดแร่ทองคำ พอขุดที่รอยต่อ3จังหวัดชายแดนพิจิตรพิโลกจะหมดพี่น้องได้รับผลกระทบ พี่น้องเจ็บป่วย พี่น้องสูญเสียที่ดินทำกิน ในขณะเดียวกันรัฐบาลออสเตรเลียขนทองคำออกไปจากประเทศไทยวันหนึ่งประมาณ1คันรถตู้ ผมไม่รู้ว่าทองคำบาทเท่าไหร่ แต่ผมรู้ว่าทองคำ1รถตู้มันคงพอจะใช้หนี้คนทั้งประเทศได้ แต่เหตุไฉนคุณปล่อยต่างชาติเข้ามาขุด ทิ้งสารไซยาไนด์ไว้ในบ่อกักเก็บไซยาไนด์บ่อละ 6,000 ไร่600 ไร่บ่อหนึ่ง800 ไร่ ทั้งเสียงระเบิดทั้งฝุ่นละออง ข้าวปลูกไม่ได้พี่น้องพิจิตรเนิน พื้นที่อำเภอเนินปางก็มีอยู่ 3-4 หมู่บ้านที่กำลังจะ ถูกได้รับผลกระทบ ไม่พอ ทองคำที่บริเวณเขาหม้อจังหวัดพิจิตรจะหมด คุณก็ปล่อยให้บริษัท ต่างประเทศมา โดยราชการให้อาชญาบัตรพิเศษในการสำรวจพื้นที่ที่ผมปลูกมะม่วงมาขายให้พี่น้องกินพื้นที่ที่ผมทำนาแล้วไม่ได้เงินค่าข้าว6 ตำบล ในพื้นที่ทั้งหมด 67,000 ไร่ สำรวจทั้งภาคพื้นดินสำรวจทั้งทางอากาศ แล้ววันนี้ก็ทราบว่าพื้นที่ที่ผมอยู่ทั้ง7 ตำบลมีแร่เต็มไปด้วยแร่ทองคำด้วยความลึก300 เมตร ผมขออนุญาตชี้แจงการทำเหมืองแร่ให้พี่น้องฟัง เหมืองแร่ทองคำเป็นเหมืองแร่เป็นเหมืองเปิด เพราะฉะนั้น 67,000 ไร่ถ้ามีแร่อยู่ตรงไหนต้องมีการกระบวนไล่ซื้อที่ดิน ขุดลึก300 เมตร ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจลองนึกดูว่าถ้าบ้านท่านเคยขุดสระลูกขนาดกว้าง10 วายาว10 วาเนี่ยดินมันทิ้งมากขนาดไหน แต่ถ้ามันเกิดขุดลึกลงไป300 เมตรเนี่ย มันอยู่ไม่ได้พี่น้อง บนพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยกุ้งหอยปูปลากบเขียดนาข้าวผลหมากรากไม้เต็มทั้งอำเภอไปหมด พร้อมที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆได้เกิดมาแล้วสืบทอด การเป็นเกษตรกรการเป็นชาวนา มีชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครในเมืองเรียนจบ ไปทำงานไม่ได้ 15,000ก็กลับมาอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรอยู่ได้เพราะมีที่ดินทำนาเพราะมีที่อยู่หาอยู่หากินมีบ่อปลามีสระน้ำมีห้วยหนองคลองบึง อยู่ได้พี่น้อง แต่วันนี้ภายใต้ความโลภ ของรัฐบาลชุดนี้ จะขนแร่ทองคำออกไปให้ต่างประเทศ โดยจ่ายค่าภาคหลวงปีหนึ่งแค่10 ล้านบาท บอกตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงไว้ที่อบต.ปีละ50 ล้าน ขุดผ่านไปทั้งหมด10 กว่าปีแล้วพี่น้องกองทุนเหล่านั้นยังไม่เคยเอาออกมาเยียวยาพี่น้อง ที่ได้รับผลกระทบ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ระบบราชการ ระบบตำรวจที่บ้านผมแม้กระทั่งนักการเมืองท้องถิ่น เป็นขี้ข้านักการเมืองพรรคนี้ ภายใต้ระบอบทักษิณ ส่วนใหญ่ การเลือกตั้งทุกครั้ง พี่น้องชาวนาที่รักของผมที่ทั้งที่ฟังอยู่ที่บ้านผมและที่ฟังอยู่ทางภาคอีสาน ไม่เบื่อแล้วครับ ไม่เบื่อกับ200 บาทที่4 ปีเขาเอาไปให้ครั้งหนึ่ง300 บาทครั้งหนึ่ง นี่คือการเลือกตั้งสส แต่ถ้ามันเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อไหร่เสียงละ 1,000 บาท เลือกตั้งเทศบาลเสียงละ 2,000 บาท มันเกิดอะไรขึ้น การที่จะเป็นผู้นำ ตั้งใจมาทำความดีเป็นตัวแทนของพี่น้องมาตัดสินใจเนี่ย เมื่อเขาไปซื้อเสียงพี่น้องแล้วเนี่ย เราจะเอาอะไรกับเขา ทำไมต้องขายเสียงให้คนชั่วเหล่านี้เอาสิทธิ์เสียงของเราไปทำชั่วระยำตำบอล มากมายที่พวกเราร่วมต่อสู้กันมา 4-5 เดือน เมื่อไหร่ชาวนา จะสำนึก ว่าเงิน200วันนี้มันซื้อน้ำมันได้แค่4 ลิตร ตกลงชีวิตของคุณทั้ง กว่าจะ60 ปีเนี่ย จะปลดเกษียณจากการเป็นชาวนาหรือไม่ปลดก็แล้วแต่เนี่ย คุณ4 ปีของการ เลือกสส1 ครั้งเนี่ย200 บาทกับน้ำมัน4 ลิตรเนี่ยชีวิตคุณใช้น้ำมันปีละ1 ลิตรได้ไหม วันหนึ่งชาวนาต้องใช้น้ำมัน ทุกเรื่องตั้งแต่ฉีดยาตั้งแต่ไถนาตั้งแต่ใช้กับมอเตอร์ไซค์ใช้สูบน้ำ ล้วนแล้วแต่ใช้น้ำมัน วันนี้ก็ทนหวานอมขมกลืน บ่นกันอยู่แต่ในหมู่บ้านว่าน้ำมันแพงว่าน้ำมันแพง แล้วก็ไม่ฟังเหตุฟังผลว่าทำไมน้ำมันมันถึงแพง น้ำมันมันก็ขุดเจาะอยู่ที่อ่าวไทยขุดเจาะอยู่ที่ประเทศไทย ก็ดูแต่ละครตบจูบตบจูบ3579อยู่ได้ไง จึงไม่รู้ ว่าตกลงเนี่ย ธุรกิจน้ำมันเนี่ยเขาค้าขายกันยังไง ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ เพราะฉะนั้น ตื่นขึ้นมาปกป้องทรัพยากรกันได้แล้วครับพี่น้อง ตื่นขึ้นมาปกป้องทรัพยากรที่มันมีอยู่มากมายในแผ่นดินไทยแล้วผมมั่นใจว่า อย่างเช่นทรัพยากรที่ดินเนี่ย มันมีที่ดินในประเทศไทยเนี่ย พอที่จะให้ทุกคนมีที่ซุกหัวนอนได้คนละ1 ไร่ปลูกบ้านหลังเล็กๆ1 หลังปลูกผักสวนครัว 3-4 ตารางวา มีความสุขอยู่กับครอบครัวเล็กๆแต่วันนี้ด้วย รัฐบาลที่มันโลภ ไม่รู้จักพอ มี10 ไร่ไม่พอหมื่นไร่ไม่พอพันไร่ไม่พอมีแสนไร่บางคนมีจนไม่รู้จะอยู่ตรงไหน คนที่ไม่มีก็อยู่ตามใต้สะพานลอยคนที่ไม่มีก็ไปเช่าที่เขาทำนาเหมือนที่ผมกำลังจะเอามะม่วงมาขายแล้วต้องไปจ่ายค่าเช่านาเขา20,000แต่คนที่มีจนไม่รู้อยู่ตรงไหน เอายังไงกับเรื่องราวเหล่านี้ วันนี้มันเกิดภาพว่าการแบ่งสรรปันส่วนการจัดการทรัพยากรที่ไม่เป็นธรรมมือใครยาวสาวได้สาวเอาแบบนี้มันยุติธรรมนั่นเหรอครับพี่น้องกับแผ่นดินไทย คนชนบท ซึ่ง เคยมีชีวิตอย่างมีความสุขมีอากาศที่บริสุทธิ์ มีแผ่นดินทำไร่ไถนาปลูกผักปลอดสารพิษไร้สารพิษหาอยู่หากิน เฉพาะที่กรุงเทพวันนี้มันก็เนืองแน่นไปด้วยตึกราบ้านช่องหมดแล้วรถติดผมเข้ามาผมออกจากที่นี่ไปกระทรวงมหาดไทยใช้เวลา4 ชั่วโมง ไม่รู้ถนนอะไรมันเยอะแยะมากมาย ยังจะขยาย โรงงานอุตสาหกรรมที่มันสร้าง มลภาวะ ที่มันก่อสารพิษให้ไปอยู่ในชนบทในหมู่บ้าน ยังอยากจะให้มีโรงโม่ตลอดเทือกเขาหินเนินปางที่ผม พยายามรักษาไว้ เพื่อให้ลูกหลานรุ่นหลังได้เห็นเขาหินปูนที่สวยงามซึ่งมันสวยกว่าคุนหมิงด้วยซ้ำ